เป็นไหมครับเวลาเรากินก๋วยเตี๋ยวเราต้องการรสจัดให้มันโดนใจแต่ว่าปรุงไปปรุงมามันไม่ได้ดั่งใจสักทีเปรี้ยวไปเค็มไปหวานไปต้องกินแบบที่มันไม่โดนใจวันนี้นะครับเมนูที่2เราจะทำสูตรต้มยำกันรับรองว่าจะเป็นสูตรต้มยำที่แบบปรุงมาเป๊ะๆตามอัตราส่วนจะได้รสชาติที่เป๊ะที่สำคัญเราใช้น้ำพริกเผาด้วยเดี๋ยวไปลุยกันเลย ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับเครื่องเคราของเราเนี่ยไม่แพ้ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาของเราเลยนะครับตอนนี้เรามีน้ำซุปกระดูกหมูรอไว้อยู่แล้วที่เหลือคือเราจะทำเครื่องขึ้นมาเพิ่มนะครับวันนี้เนี่ยเราจะให้เหมาะเนี่ยต้องเป็นเส้นนี้เลยโอ้โห เส้นบะหมี่นอกจากเส้นบะหมี่แล้วนะครับเราจะเพิ่มลูกชิ้นที่มันเป็นลูกชิ้นทอดนี่ซื้อมาเป็นแบบนี้ได้เลยลูกชิ้นทอด เวลาเราจะใช้ให้เอาไปทอดอีกรอบนึงนะครับให้เขากรอบเลยเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำทอดลูกชิ้นกับทอดแผ่นเกี๊ยวก่อนนะครับแผ่นเกี๊ยวเนี่ยที่ใช้เนี่ย ใช้แบบนี้ใช้แค่ครึ่งเดียวก็พอได้เยอะ หั่นแป้งเกี๊ยวให้เป็นเส้นนะครับ เราก็คลี่ขาไว้อย่างนี้เองขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะทอดลูกชิ้นก่อนจากนั้นถึงจะทอดแผ่นเกี๊ยวเพราะว่าอะไรแผ่นแป้งเกี๊ยวเรามีแป้งเยอะนะครับเวลาเราไปทอดก่อนเนี่ยจะทำให้น้ำมันเราขุ่น ทอดให้ฟูกรอบเลยนะครับ จริงๆของที่เราซื้อมามันก็ทอดอยู่แล้วแต่ว่าเวลามาใช้อีกทีเราต้องทอด ให้เขาแบบ กรอบอีกครั้งหนึ่ง พอกรอบพองแล้วนะครับเราก็ตักขึ้นเลย จากนั้นนะครับก็ทอดแผ่นเกี๊ยวของเราได้เลย ว้าว แผ่นเกี๊ยวทอดให้เหลืองกรอบ พอกรอบแล้วเหลืองแล้วก็เอาขึ้นเลย ทอดเสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยต่อไปเราจะรวนหมูกันเพื่อนๆสามารถที่จะเติมน้ำลงไปก่อน สูตรนี้นะครับใช้หมูประมาณ300 กรัม แห้งไปก็เติมน้ำเอาเนาะ เมื่อหมูเราสุกแล้วนะครับปรุงรสเลยน้ำปลา1ช้อนโต๊ะซีอิ๊วครึ่งช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็น้ำตาล1ช้อนชา จากนั้นก็ปิดไฟได้เลยทำทั้งทีเดี๋ยวชิมก่อน กินเปล่าๆก็อร่อยแค่หมูรวนเราก็กินขาดละตอนนี้นะครับเครื่องเคราทุกอย่างเสร็จหมดแล้วเรามีสต๊อกหมูรสชาติดีมากละเรามีลูกชิ้นต่างๆเรามีหมูรวนนะครับเรามีลูกชิ้นทอดกรอบของเราเรียบร้อยเกี๊ยวกรอบเราก็มีแล้ววิธีการปรุงน้ำต้มยำให้มันแบบกลมกล่อมนะครับต่อหนึ่งที่เพื่อนๆจำไปได้เลยหนึ่งเราใช้น้ำพริกเผา1ช้อนโต๊ะนะครับใช้น้ำตาล1ช้อนโต๊ะน้ำปลา1ช้อนโต๊ะนะครับถั่วลิสงบดแบบนี้1ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำส้มสายชูแบบดองพริกโขลกไว้เนี่ย 2 ช้อนโต๊ะ เติมพริกป่นตามความชอบหรือประมาณสัก1ช้อนชาเนี่ยกำลังดีนะครับ จากนั้นใส่ตั้งฉ่ายลงไป นิดหนึ่งประมาณ1ช้อนชารับรองว่ารสชาติกลมกล่อม หลังจากนั้นใครจะไปชอบเปรี้ยวมากขึ้นเติมไปเลย ใครชอบหวานมากขึ้นเติมไปได้นะครับ ใครชอบเค็มเติมไปได้เลย แต่ถ้าทำแบบนี้รับรองว่าจะได้รสชาติน้ำต้มยำที่แบบกำลังดี เดี๋ยวไปทำเสิร์ฟกันเลยไป เส้นบะหมี่นะครับ เราต้องใช้เวลาลวกเขาอะนานกว่าเส้นพวกเส้นเล็กเส้นใหญ่สักหน่อยนะครับ เพราะเขามีส่วนผสมที่เป็นไข่เขาไปผสมอยู่ด้วยนะครับ ถึงเวลาสมควรแล้วนะครับ ทำเสร็จต้องรีบชิม นี่เส้นบะหมี่เรา รับรองว่าน้ำซุปเนี่ยที่เราปรุงมาเรียบร้อยต้มยำอร่อยแน่นอน มันรสชาติมันโดนใจมาก เพราะว่าเราปรุงเองกับมือนะครับ เครื่องเขาเนี่ยถ้าเราทำเองเนี่ยเราจะอัดเท่าไหร่ก็ได้นะครับ มีหมูสับ มีลูกชิ้นต่างๆนะ รสสัมผัสมัน กลืนมาก ทำเสร็จแล้วเหมือนเดิม ต้องรีบเสิร์ฟทันที ไปเลย เมนูก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาไม่ได้หมดเพียงแค่นี้ เพราะยังมีเมนูเด็ดอย่างเย็นตาโฟทรงเครื่องรออยู่ บอกเลยว่ารสชาติจัดหนักจัดเต็มแน่นอน